อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน แล้วไง เบื่อ เบื่อมากค่ะพี่น้อง ใครก็แล้วแต่ มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยสิ ทุกคนเข้าไปทำงานกันหมด เหลือแม่ทิพย์อยู่บ้านคนเดียว เก็บกวาดความความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว เซ็ง รู้ไหมว่ามันเซ็ง นี่ แก้เซ็ง ดับอารมณ์ที่คนอยู่บ้านคนเดียว โชคดีค่ะ <laughs> มา เพื่อนๆทุกคน มาดื่มด้วยกัน ฉลองวันเลนไทน์ วันเลนไทน์แม่ทิพย์ได้อะไรรู้ไหมจ๊ะ แม่ทิพย์ได้อะไรรู้ไหมจ๊ะ แม่ทิพย์ได้หัวใจ แค่หัวใจค่ะ <laughs> ยี่สิบสามปี เคยบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรแล้ว เอาแค่หัวใจพอ โชคดีครับเพื่อนๆ ก็ขอให้ วาเลนไทน์ทุกๆคนจงมีแต่ความสุข สมหวังในความรัก และ ในความ <laughs> ในความสุขทุกๆด้านที่อยู่ในครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมล่ะ คิดถึงแม่ทิพย์บ้าง คิดถึงวันละนิด คิดถึงทุกวันทุกวัน โอเคไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>